ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเลยหนี้ที่ค้างไว้ก็ต้องรีบจ่าย แถมเงินเราก็หมดแล้วด้วยสิ แย่ชะมัดเลย จะทำยังไงดีนี่เรา แต่จะว่าไป คุณตาของเราเป็นคนที่ชอบสะสมพระเครื่องมากเลยนี่นา เราจะทำยังไงกับพระเครื่องเหล่านั้นได้บ้างเนี่ย คุณตาครับ ได้โปรดช่วยบอกผมทีสิ ผมเครียดจนจะทนไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหล ได้ยินเสียงตาไหมหลานรัก ก่อนหน้านี้น่ะ ตาเคยได้ยินเขาเล่าต่อๆกัน ว่ามีแอปที่สามารถตรวจสอบพระเครื่องได้อย่างถูกต้องแม่นยำและปลอดภัยอยู่ด้วยนะ
เฮ้โกหกหน้า นั่นเสียงของคุณตานี่นา ว่าแต่แอปที่สามารถตรวจสอบพระเครื่องได้ถูกต้องแม่นยำและปลอดภัย มันจะมีจริงอย่างที่คุณตาบอกจริงเหรอ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
คุณกำลังประสบปัญหากับพระเครื่องอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นเราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับแอป SK Check แอปเช็คพระเครื่องออนไลน์ที่ใช้งานง่าย และรับประกันความน่าเชื่อถือ ในราคาที่ถูกที่สุดเพียง 100 บาทเท่านั้น รู้ผลไวไม่ต้องรอนาน
โห ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย ว่าจะมีแอปดีๆ แบบนี้อยู่บนโลกด้วย แบบนี้ผมก็สามารถเช็คพระเครื่องของคุณตาได้ โดยไม่ต้องกังวลแล้ว แถมจ่ายค่าเช็คขึ้น 100 บาทเอง ถูกมากๆ ขอบคุณนะครับ ที่แนะนำแอปนี้ให้ผมได้รู้จัก
ใช้หนี้ที่ค้างไว้หมดแล้วเว้ย สบายแล้วเรา พอเช็คแล้วว่าเป็นพระแท้ ผมเลยเอาไปปล่อยได้เงินมาหลายแสนเลย แอปเขาดีจริง ต้องลอง